สสส เปิดตัวคู่มือจัดประชุม รูปแบบใหม่ WalkShop การเดินประชุมเพื่อส่งเสริมสุขภาพ พร้อมโหลดใช้ฟรี แนะนำเคล็ดลับให้ทุกองค์กรนำไปใช้ พร้อมโชว์ สาม เส้นทางตัวอย่างใจกลางกรุง โดยคุณนิรมนราศีรักษาการผู้อำนวยการ สำนักงานสร้างเสริม วิถีชีวิตสุขภาวะ สสส สำนัก ห้า กล่าวว่ากิจกรรม WalkShop เดินไปคุยไปกำลังเป็นที่นิยมในกลุ่มคนวัยทำงาน ซึ่งคู่มือตัวนี้จะเป็นชุดเครื่องมือสำหรับหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆ ให้ได้นำกิจกรรมนี้มาช่วยในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ประกอบด้วยรายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหนไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็คือ Physical Activity Forum นะครับเป็นการจัดประชุมวิชาการนะครับในประเด็นเกี่ยวกับพื้นที่สุขภาวะนะครับเอ่อเราการจัดประชุมครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สองนะครับเอ่อเนื่องจากเราให้ความสำคัญนะครับกับการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายนะครับซึ่งเป็นปัญหาของประเทศและทั่วโลกตอนนี้ครับที่คนเนี่ยออกกำลังกายและขยับร่างกายน้อยนะครับการจัดประชุมเนี่ยเราเพื่อให้ย้ำถึงปัจจัยที่มีส่วนในการทำให้คนขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายนะครับทั้งความรู้หรือหรือปัจจัยสำหรับบุคคลนะครับอันที่สองคือสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาพที่ดีนะครับและเรื่องที่สามก็คือการมีระบบสังคมนะฮะที่สนับสนุนนะครับให้คนเราได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายครับเอ่อเราเคยจัดประชุมไปแล้วหนึ่งรอบนะฮะเป็นวิชาการทั่วไปแต่วันนี้เรามาไฮไลท์พิเศษเกี่ยวกับพื้นที่สุขภาวะนะครับการพัฒนาพื้นที่ทางกายภาพและพื้นที่ทางสังคมเนี่ยนะครับที่จะเอื้อให้เราได้ออกกำลังกายหรือว่าขยับเคลื่อนไหวร่างกายยกตัวอย่างเช่นนะครับการพัฒนาให้เกิดสวนสาธารณะขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับการเกิดเส้นทางเดินทางทางสัญจรนะครับหรือการพัฒนาเมืองนะครับให้มีผังเมืองให้มีเส้นทางที่มีการเชื่อมต่อนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะเป็นปัจจัยแวดล้อมที่ให้คนเราเนี่ยนะครับที่อยากเดินอยากออกกำลังกายเนี่ยได้ตัดสินใจแล้วมีที่ให้ได้ออกกำลังกายนะฮะก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ทั้งประเทศไทยเองแล้วก็ทั่วโลกให้ความสำคัญตอนนี้ครับครับเรามีกิจกรรมการเปิดตัวคู่มือการจัด WalkShop นะทุกคนอาจจะคุ้นกับคำว่า workshop นะนะ WalkShop เนี่ยเป็นคำใหม่นะครับผสมกันนะครับคือเราสามารถเปลี่ยนรูปแบบการประชุมจากที่นั่งนั่งอยู่นะครับให้เป็นในรูปแบบของการ เดินนะฮะหรือยืนประชุมนะครับเป็นการเปลี่ยนอิริยาบถฮะก็สืบเนื่องมาจากปัญหาของคนไทยตอนนี้เรามีพฤติกรรมเหนื่อยนิ่งฮะเรานั่งนานนะฮะวันหนึ่งก็ สิบสาม สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะเราจะทำไงให้เราการประชุมของเราเนี่ยที่เรานั่งกันนานวันละหลายชั่วโมงเนี่ยฮะได้มีช่วงได้พักเบรกนะครับหรือถ้าจะให้ดีครับเราลอง สลับได้รูปแบบแบบใหม่นะฮะก็คือการทำประชุมแบบประชุมไปเดินไปนะครับนะฮะหรืออาจจะยืนประชุมนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยมันจะมาช่วยทำให้ร่างกายเราขยับนะฮะแล้วมันมีผลดีที่แน่ดีต่อสุขภาพนะฮะอันที่สองคือดีต่อระบบของการจัดประชุมด้วยนะครับเพราะมันจะได้ข้อสรุปที่เร็วนะแล้วก็หลายๆคนนี้ที่จะกล้าแสดงออกในความคิดเห็นต่างๆนะครับนะฮะก็เราได้เปิดตัวครับเป็น คู่มือนะครับแนะนำนะถ้าใครอยากสนใจสามารถที่จะศึกษาได้ในคู่มือ WalkShop อันนี้ครับก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับตามเว็บไซต์นะครับแล้วก็อยู่ที่ศูนย์พัฒนาองค์ความรู้วิชาการนะครับที่ สถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหิดลนะครับที่เรียกว่า ที แพ็ค เราจะเปิดให้ดาวน์โหลดฟรีนะครับหลังจากที่เราได้ มีไอเดียนี้ได้ทดลองมาแล้วนะครับเราได้สรุปเป็นองค์ความรู้วิชาการแล้วเดี๋ยววันนี้จะเปิดตัวให้เห็นแล้วว่าการจัดประชุมโดยที่เดินไปยืนไปเนี่ยมันสามารถทำได้ในหลากหลายรูปแบบนะครับนะฮะแล้วก็จะทำให้เห็นจริงนะครับเราคาดหวังนะครับคาดหวังให้คนไทยเราเนี่ยขยับเขยื้อนร่างกายให้มากขึ้นนะครับให้เพียงพอตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกที่บอกว่าต้องขยับไปได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีถึง สามร้อย นาทีต่อสัปดาห์นะครับเรา คงไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปออกกำลังกายวิ่งเล่นกีฬาอย่างเดียวนะครับใน กิจวัตรประจำวันเรานะครับการทำงานนะครับหรือว่าการใช้ชีวิตทั่วไปเนี่ยสามารถจะเปลี่ยนรูปแบบเนี่ยมาขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดประชุมนะฮะซึ่งถ้าเราลองเอ่อ นำแบบรูปแบบ WalkShop ไปใช้เนี่ยผมคิดว่าจะเกิดประโยชน์แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยกระตือรือร้นมากขึ้นมีชีวิตที่กระฉับกระเฉงแล้วก็จะเกิดผลดีในระยะสั้นก็คือผลสำเร็จในงานนะครับแต่ว่าระยะยาวคือสุขภาพร่างกายจะแข็งแรงนะครับ